นักข่าวเมื่อวานนี้คุณเต้ยก็สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะบอกว่าเนี่ยชื่นชอบนักแสดงคนไหนเป็นพิเศษไหมเจ้าตัวตอบทันทีเลยว่าชอบเบลล่าราณีนะฮะชอบมาตั้งแต่บุพเพสันนิวาสนะฮะก่อนหน้านี้ก็คือได้ทำคอนเทนต์พูดถึงเบลล่าด้วยใช่ไหมฮะ
เออ นางทำคอนเทนต์พูดถึงเบลล่าที่แบบอวยพรตรุษจีนเบลล่าแล้วอวยยศให้เบลล่า
อืมอืมอืม
แกได้ดูไหม
อืม
อ่ะเราไปดูคลิปนั้นกันหน่อยดีกว่าว่าแบบอะไรยังไงนะฮะอวยยศอะไรยังไงกัน
ออกแถลงการณ์ในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้นะคะ จะมาอวยพรตรุษจีนให้กับคุณเบลล่าราณีณบัดเดี๋ยวนี้นะคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่จีนข้าในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้ข้าขอแต่งตั้งลูกสาวข้าพระนางหน่อเจ้าหลวง กาลเกตแห่งเมืองพระนคร หรืออเจ้าอใจเบลล่าราณี อวยยศเป็นพระนางพุ่มทอง สิบเก้า พุ่มทอง ขึ้นบัลลังก์ตั่งทองสืบต่อตำแหน่งพระมหาเทวีเจ้า แห่งเมืองทิพย์จากข้าและในการนี้นะคะ ข้าในนามของพระมหาเทวีเจ้าหรือในนามของแม่หญิงลีนะคะ ขออวยพรอวยยศนะคะ ให้กับเจ้านางเบลล่าราณีหรือน้องเบลล่าอเจ้านะคะ ให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็มีผลงานปังๆมาทางมาทาง หน้าจอแก้ว และอีกอย่างหนึ่งขอให้สุขภาพพลานามัยของเจ้านางเบลล่าราณีของข้าพระนางหน่อเจ้าหลวงของเสขลเทวี จงมีความสุขกายสบายใจคิดการใดสมความปรารถนา ด้วยความรักและห่วงใยจากพระมหาเทวีเจ้านะคะ ขอให้ผลงานของเจ้าปังๆนะลูก แม่ในนามเสขลเทวีพระมหาเทวีเจ้า ขอให้อวยยศให้เจ้า แล้วก็อย่าลืมนะคะตรุษจีนปีนี้ซินจียั่วอี่ซินนี่หัวชัยนะคะ น้องเบลล่าราณีลูกรักของแม่ซินเจียยู่อี่ซินนี่หัวชัยนะคะ ขอให้รวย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 เจริญเจริญค่ะ น้องเบลล่าราณีค่ะ
จบการแถลงการณ์และข้าคือพระมหาเทวีเจ้าคนใหม่ แห่งเมืองทิพย์ โอ๊ย ทิพย์
เจ๊เจ๊วี โอเคละแม่
เออ
เออเบลล่าก็เล่นกันนะ
ชอบเบลล่าโคบโคโคบเป็นแม่หญิงลีนะอีทิป
เห็นไหม ไม่นางรับนางรับต่อไงที่อวยยศให้นางสิบสิบเก้าแม่นางสิบเก้าพุ่มทองอ่ะ
หนีผมเหมือนก็ด่า อ่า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 
อ่าปรากฏว่าเมื่อวานก็เลยถามนางว่าเนี่ยอัดคลิปเนี่ยให้เบลล่าแล้วเห็นไหมที่เบลล่าเนี่ยทำกลับเจ้าตัวบอกเห็นแล้วอุ้ยดีใจมากไม่คิดว่าคนธรรมดาอย่างตัวเองเนี่ย
อืม
โอ้โหดาราดังๆอย่างเบลล่าเนี่ยจะมาแบบว่าตอบรับเล่นด้วยอย่างนี้นะฮะ
อืม อืม
แล้วเจ้าตัวบอกเลยว่าชอบเบลล่ามาก
อืม
คือชอบเขาชอบคือพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยเขาชอบอะไรที่เป็นแบบไทยๆอ่ะภาพเมื่อวานเนี่ยที่อยู่แบบตอนที่มาสัมภาษณ์อ่ะเขาบอกเขาเป็นคนที่ชอบอะไรแบบไทยๆพอดูบุพเพสันนิวาสใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
เห็นเบลล่าที่เป็นแบบใน character ของแม่การะเกดเนี่ยก็ชอบมาก
อืม
ชอบเป็นพิเศษเลยนะครับก็เลยทำให้รักเบลล่าเนี่ยแบบโอเค number one เลยที่หนึ่งเลยเอาไปฟังนางพูดถึงเบลล่ากันหน่อยดีกว่า
อืม
โอ้ยมีดาราคนไหนของช่องสามอยากเจอบ้างไหม
น้องเบลล่าราณี
โอ้ทำก็เห็นแถลงการประกาศยกตำแหน่งเขาแล้วนี่อวยยศแล้ว
พอ ใช่ ก็อวยยศเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงทองพญาของแม่เออใช่จะรับช่วงต่อจากพระนางหน่อเจ้าหลวงจากพระมหาเทวีเจ้าก็น้องเบลล่าราณีนี่แหละ
เก้าพุ่มทอง นางรับแล้วนะนาง
ใช่
รับแล้วนะ
ใช่
ไปถูกใจยังไง
เนื่องจากว่าเป็นการแสดงของนางนะแล้วก็ความความที่เรารักในตัวตนของนางที่แสดงเรื่องอ๋อเจ้าอ่ะเออได้ปังปุริเยมากแล้วก็เรารักเกี่ยวกับวัฒนธรรมแบบนั้นจริงๆที่นางนางสื่อออกมาน่ะคือเป๊ะนะ
เออ เออเออชอบส่วนตัวเลย
เออ คือชอบเป็นโบราณชอบประเพณีอะไรเป็นวัฒนธรรมไทยอะไรแบบนี้คือตัวแม่น่ะ จะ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 ยกยอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเพราะเราก็เป็นโนราด้วย
อ๋อเออเคยเห็นอยู่
อืม ใช่แล้วก็
ก็เลยอวยยศให้นางเลย
ก็อวยยศเลยค่ะ
แต่นางก็อัดคลิปรับเรียบร้อยแล้วนะ
ก็ใช่นั่นแหละ
เป็นไงบ้างความรู้สึกพอเห็นคลิป
ก็ให้รู้สึกดีมากกระแสตอบรับดีมาก
โอ้ที่เบลล่าแบบอัดคลิปรับอย่างเงี้ย่เนาะ
ใช ใช่
ตกใจไหมคิดไหมว่าเขาจะแบบเฮ้ยอัดคลิปเล่นรับเรียนแบบเรา
นั่นแหละ โอ้ย เราเราไม่เราเราเรายังไงล่ะคนแบบเราจะไปสู้กับเขาได้เหรอเขาระดับไหนเราระดับไหนแต่ว่าเขามาเอา
เออ
cover เสียงเรามาทำเทนเราก็โอ้ยประทับใจอย่างยิ่งแล้วถ้าน้องเบลล่าน้องเบลล่าควังอยู่นะคะแม่หญิงลีนะคะประทับใจลูกมากน้องเบลล่าราณียกให้เลยค่ะเก้าสิบเก้าพุ่มทองไปเลยจ้ะสวยค่ะน้องเบลล่าราณีนะคะแม้เป็นคนเมืองใต้นะคะก็ค่อยน้องนะคะมีความสุขความเจริญวันนี้แม่ก็มาเยือนช่องซ้ำแล้วนะลูกนะช่องที่ว่าลูกอยู่แล้วก็ค่อยน้องเบลล่าราณีนะคะควังแม่แล้วก็ค่อยมีกำลังใจทำงานต่อไปเป็นนัก เป็นนักแสดงเป็นดาราที่ดีแบบนี้ตลอดไปแม่ก็จะตามลูกตลอดไปค่ะ number one ค่ะ
อืมนั่นแหละ
เขาน่ารัก
นี่แล้วมีแต่ฝ่ายนี้พูดถึงเบลล่าอย่างเดียวไม่ได้เราก็ส่งให้เบลล่าดูด้วย
อืม
เบลล่านางจะตอบกลับว่ายังไงกับที่แม่ อ่าชื่อ <laughs> ชื่อแม่สีตางไม่ใช่
แม่หญิงลีแม่หญิงลี
แม่หญิงลีชื่นชอบนะฮะตัวเองเอาไปฟังเสียงเบลล่าพูดกันหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่หญิงลีนะคะ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เบลล่าเองค่ะ ก็จะบอกว่าดีใจกับแม่มากๆเลยนะคะ ที่มีคนต้อนรับแล้วก็รักแม่เยอะมากๆเลยค่ะเบลก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ติดตามตลอดก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่หญิงลีด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันนะคะ love love ค่ะ แห่งเมืองทิพย์ค่ะ
อ่าเบลล่าก็ตอบกลับนะเออนางก็ขอบคุณที่ชื่นชอบนางก็ชอบเหมือนกันดูแลยิ้มแย้มนะฮะ
อืม